ขอบคุณทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็หมดเกลี้ยงเลยนะคะ กับเสื้อเซตนี้ของทางร้านขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ อาทิตย์หน้ามาดูกันว่าวันใหม่จะแต่งหน้ามาเป็นอะไรมาขายของรอติดตามชมได้เลยจ้ะ รอยดำเมื่อไหร่จะหายไปจากชีวิตฉันสักที ฉันเหนื่อยที่จะต้องแต่งหน้าปกปิดแบบนี้ทุกวันแล้วนะเนี่ย
รอยสิวรอยดำเหรอ พวกเรามิมิเรนเจอร์ ครบจบทุกปัญหาสิว กรีนมิ สยบรอยสิว รอยดำ หายเกลี้ยง
ได้เลยค่ะ โอเค ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับแม่ค้าที่สวยที่สุดในปัตตภีกันก็แล้วกันนะคะ อ่ะไหนขออ่านคอมเมนต์กันสักครู่หนึ่งสวยขึ้นนะคะคุณวันใหม่อ่ะมันแน่นอนอยู่แล้วค่ะความจริงก็สวยมาตั้งนานแล้วแต่ว่าหน้ามันใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หน้าใสขึ้นจริงๆค่ะคุณวันใหม่สวยมากอุ๊ยตายแล้วสวยจริงค่ะอันนี้ยอมรับขอบคุณกันด้วยนะคะอ่ะนะคะวันนี้ทางร้านก็มีคอลเลกชันใหม่เยอะแยะมากมายนะคะให้ท่านได้เลือกชมเลือกซื้อและเลือกที่จะช้อปปิ้งกันนะคะกับวันใหม่ในวันนี้นะคะ
แม่ค้าหน้าใสของยิ่งขายดี ใช้มิซูมิเซรั่มลดรอยสิว 49 บาทที่เซเว่นอีเลฟเว่นมิซูมิครบจบทุกปัญหาสิว ไปซื้อเหอะ